จะเริ่มคุ้นชินกับคำว่าปัจจัย แล้วก็คุ้นชินกับความเป็นเหตุเป็นผลของรูปธรรมนามธรรมที่เกิดกับตัวเรานะคะ อันนี้ก็ค่อยๆละมิจฉาทิฏฐิไปในขณะที่เรารับพระธรรมเข้าสู่ใจเราค่ะ ทีละเล็กทีละน้อย ตรงไหนถ้าไม่เข้าใจก็ก็ข้ามไปก่อนนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เอาจับจับประเด็นนะคะ จับประเด็นหลักๆสำคัญที่พระอาจารย์สมบัติท่านปูทางเอาไว้ให้นะคะ ตอนนี้เพียงแต่ว่าเราเรามาดูพยัญชนะในคัมภีร์ซิว่าที่พระอาจารย์บรรยายเนี่ยท่านเอาตรงส่วนนี้มาพูดไหมเน้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มีหลักฐานในคัมภีร์ไหมที่พระอาจารย์แสดงหรือว่าท่านพูดเองลักษณะอย่างนี้นะคะ วัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อให้เรา เราเอ่อมาอ่านคัมภีร์ด้วยตัวเราเองด้วย ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของพระอาจารย์สมบัตินันทิโกนะคะว่าพระอาจารย์ท่านเพียงอ่านพระไตรปิฎกเป็นตัวอย่างให้เราฟังเท่านั้น แล้วพระอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่มีใครที่จะมาอ่านพระไตรปิฎกทั้งเก้าสิบเอ็ดเล่มให้เราฟังได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอ่านพระไตรปิฎกวันละหลายๆชั่วโมงนะคะ บางทีก็ได้ยินพระอาจารย์พูดว่าสิบชั่วโมงบ้างนะคะ บางทีก็บอกหนึ่งชั่วโมง ก็ถ้าใครทำได้มากก็ได้บุญไปมากๆสำหรับตัวเองนั่นเองนะคะ ค่ะ เชิญอาจารย์มาเชิญต่อค่ะ
ครับถ้าไม่มีท่านใดจะสนทนาก็ขอต่อใน ข้อห้าร้อยแปดสิบนะครับ ในหัวข้อว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ก็แลพระมุนีเจ้านั้นเมื่อตรัสอย่างนี้ ก็เป็นอันทรงแสดง ความไม่มีสัสสตวาทะเป็นต้นด้วยบทหน้า และทรงแสดงความแย้งต่ออุเฉทวาทะ เป็นอาทิด้วยบทหลัง ทรงแสดงความถูกต้องด้วยบททั้งสอง อธิบาย ความประพันธ์นี้ว่า คำว่าด้วยบทหน้าเป็นต้น ความว่า ความเป็นสัสตวาทะเป็นต้นซึ่งแยกออกไปเป็นสัสตวาสัสตวาทะ กล่าวว่าอัตตาและโลกเที่ยงไม่สูญ ตายแล้วเกิด อเหตุกาวาทะกล่าวว่าเหตุปัจจัยและความเศร้าหมอง และความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มี แล้วแต่โชคแล้วก็เคราะห์ วิสมเหตุกาวาทะ กล่าวว่า โลกเป็นไปด้วยอำนาจเหตุไม่เสมอกัน คือด้วยอำนาจ ปกฤต อนูและกาละเป็นต้น วสวัตติวาทะ กล่าวว่ามีพระอิศวรอัตมันหรือพระประชาบดีคือพรหมเป็นผู้ครอบงำสัตว์ไว้ในอำนาจคือเป็นผู้บันดาลเป็นต้นอันทรงแสดงด้วยบทปฏิจจะซึ่งส่องความพร้อมเพรียงแห่งปัจจัยเพราะปวัตติธรรมในวงเล็บว่าธรรมฝ่ายปวัตติหมุนไป มีความเป็นไป เนื่องอยู่ในความพร้อมเพรียงแห่งปัจจัยจึงอยู่ ประโยชน์อะไรด้วยความพร้อมเพรียงแห่งปัจจัยเล่า เพราะสำหรับ ที่เป็นสัสตะเป็นต้น หรือสำหรับสิ่งที่เป็นไปด้วยอำนาจอเหตุเป็นต้น ครับอันนี้ท่านก็จะ มุ่งเน้นถึง ท่านใช้คำว่ามัชฌิมานะครับก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุผลที่ว่า ปฏิจจสมุปบาทนี้นะครับก็เป็นการปฏิเสธเรื่องของ ความเห็นผิดทั้งหลายนั่นเองนะครับคือเรียกว่าเป็นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อาศัยการเกิดขึ้นก็เลยปฏิเสธให้สัสตวาทะ ว่าเที่ยงหรืออุเฉทวาทะที่ว่าขาดศูนย์ ปฏิเสธไปโดยโดย โดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับแม้แต่ อเหตุกวาทะ เป็นต้นนะครับก็ถูกปฏิเสธทั้งหมดก็คือพวกลัทธิเดรัจฉีทั้งหลายนะครับก็ ความที่เขา มีความเห็นผิด ไม่รู้ตามเป็นจริงก็แสดงไปตามที่ความคิดความเห็นของตัวเองนะครับ ซึ่งก็จะไป เข้ากับฝ่ายสัสตะบ้างหรืออุเฉทะบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นกลุ่มของพวกลัทธิเดรัจฉีทั้งหลายในสมัยครั้งพุทธกาลนะครับแม้แต่ยุคปัจจุบัน พวก ชาวพุทธเองนะครับที่ปฏิญาณเป็นชาวพุทธถ้าศึกษาพระธรรมไม่ถูกต้องนี่ก็ยังยังเข้าเข้าพวกนี้เลยนะครับคือบางที ความที่ศึกษาไม่รอบคอบไม่ไม่ไม่ทั่วถึงนะครับก็อาจจะ ปฏิเสธแม้แต่เรื่องของอะไรล่ะครับสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเป็นต้นหรือปฏิเสธในเรื่องของภพหน้าเป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็ ก็เป็น เป็นคำพูดของชาวพุทธที่สอนกันอยู่นะครับซึ่งก็ขัดแย้งกับคำสอนในพระไตรปิฎกที่เป็น เป็นพระพุทธพจน์อยู่แล้วนะครับตรงนี้คุณหมอจะมีอะไรสนทนาก่อนไหมครับในข้อห้าร้อยแปดสิบแต่ซึ่งก็ยังไม่จบเนี่ยครับ
นี้ สาธุค่ะอาจารย์เชิญคะ ก็ บรรทัดแรกในในช่วงนี้นี่สำคัญมากเลยนะคะขีดเส้นใต้สามเส้นเลยนะคะคำว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เวลาได้ยินคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยเราจะต้องมองเห็น เอ่อ ทางสุดโต่งสองทางนะคะ คือ กามสุขาริกานุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะคะ มัชฌิมาปฏิปทามีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ส่วนขณะที่อกุศลจิตเกิดนะคะ เป็นไปกับกามคุณ ก็เรียกว่าขณะนั้น กำลังปนเปื้อปัญจทวารนะคะ ด้วยกามสุขด้วยโลภะนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นขณะแห่งกามสุขาริกานุโยค อันนี้แบบอธิบายแบบขั้นอุกฤษนะคะ ในขณะที่ เอ่อ ทำตัวเองให้ลำบากเกิดความทุกข์ทรมานทาง ทางทวารทั้งห้านะคะ เรียกว่า ทำลาย ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ ให้ ให้เกิดความลำบากนะคะ ให้เกิดความทุกข์ก็เป็น เอ่อ อัตตกิลมัฏฐานุโยค ส่วนในขณะที่เป็น สัมมาปฏิปทานะคะ ในขณะที่เจริญสติปัฏฐาน ในขณะที่เจริญวิปัสสนา ในขณะที่อบรมไตรสิกขา ขณะนั้นเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ว่าโดยขณะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโดยบุคคลนะคะ พระอาจารย์สมบัติกล่าวว่าผู้ที่อยู่ในมัชฌิมาปฏิปทาอย่างแท้จริงคือพระอรหันต์ เพราะว่า พระอริยบุคคลระดับอื่นก็ในบางขณะท่านก็ยังมีอกุศลจิตเกิดบ้างตามลำดับของ กิเลสที่เหลืออยู่นะคะ ตรงนี้ปฏิจจสมุปบาททำไมเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เพราะว่า ปัญญาที่มารู้จักปฏิจจสมุปบาทนั่นเองนะคะ เป็นวิปัสสนาปัญญา ก็เป็นเรื่องของทางสายกลางก็คือเป็นสัมมาปฏิปทาเดินอยู่ในทางแบบนี้ล่ะค่ะ จะไปพบกับพระนิพพานได้แน่นอน นะคะ ความหมายตรงนี้คืออย่างนี้ ทีนี้ใน เวลาเราเรียนเรื่องของปัจจัยธรรม ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของคัมภีร์มหาปัฏฐาน ปัจจัย ยี่สิบสี่ หรือเรียนปฏิจจสมุปบาทก็ตามเนี่ยค่ะ ทุกๆครั้งที่เรียนนะคะ จิตใจเราเนี่ยเป็นจิตดวงใหม่เสมอๆนะคะ แล้วก็มีพระธรรมเป็นอารมณ์ของใจ เราก็ จะ มีสัมมาทิฏฐิที่แข็งแกร่งมากขึ้น มิจฉาทิฏฐิก็จะไม่ผุดขึ้นมาค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ฟังพระธรรมคำสอนนะคะ หรืออย่างที่อาจารย์ประเชิญกล่าวว่าแม้เป็นผู้ที่ชื่อว่าศึกษาพระพุทธศาสนา แต่ไม่หันหน้าเข้ามาในคัมภีร์นะคะ ไม่อ่านดีๆ ไม่เชื่อมโยงดีๆ หรือไม่มีครูบาอาจารย์ที่เข้าใจคอยช่วยอธิบายแล้วเนี่ย ก็ตีความเข้าข้างตัวเองหมดเลยนะคะ การตีความพระธรรมคำสอนเราต้องอนุวัตตามพระธรรมคำสอนนะคะ เพราะว่าเกิดจากพระสัพพัญญุตญาณของพระผู้มีพระภาค เราต้องตั้งตั้งจิตตั้งใจไว้ว่าเราเป็นผู้ไม่รู้นะคะ เราเป็นผู้ไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะคะ เรากำลังจะเพิ่มความรู้ของเรา โดยมีพระรัตนตรัยหรือพระไตรปิฎกเป็นที่พึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียนไปนะคะ เรียนแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไป ในขณะที่เรียนรู้เรื่องของปฏิจจสมุปบาท ก็จะละอุเฉททิฏฐิ คือความเห็นว่าตายแล้วศูนย์ หรือพวกสัสสตทิฏฐิว่า มีอัตตาตัวตนจริงๆเที่ยงนะคะ ตายแล้วเนี่ย เอ่อ ตัวเองนั่นแหละไปเกิดใหม่ ส่วนใหญ่ก็คือจะชอบคิดว่าจิตเที่ยงนะคะ คนอีกเยอะมากเลยคิดว่าจิตเที่ยงนะคะ ถึงแม้ว่า มีพยัญชนะบอกเยอะแยะมากมาย แต่ด้วยความที่ไม่ได้ใส่ใจรับพยัญชนะตรงนั้น ไม่ได้ค่อยๆอ่าน เอ่อ คือรีบรวบรัดตัดความเอาความคิดความเห็นของตัวเองเข้าไปสรุปพระธรรมคำสอนเข้าข้างตัวเองนะคะ จึงพลาดจาก เอ่อ การได้รับรู้ความจริงของพระอริยะค่ะ ตรงนี้ก็เนื้อหาตรงนี้ก็จะบอกเราว่า ถ้าเรารู้เรื่องของปัจจัย รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เราจะไม่มีความเห็นผิดนะคะ แต่ในขณะที่เราเรียนก็เป็นโลกิยะนะคะ ถ้าเกิดเราไม่บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในชาตินี้ตายไปแล้ว ก็ วัดดวงนะคะ ว่าจะไปเกิดเป็นอะไร ก็สามารถที่จะถูกเหวี่ยงเข้าไปอยู่ในกลุ่มของมิจฉาทิฏฐิ เป็นสัสสตวาทะบ้าง อุเฉทวาทะบ้างได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์สมบัติท่านจึงสอนเสมอว่าทุกครั้งที่ทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำกุศลอะไรก็ช่าง ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอผลบุญกุศลเหล่านี้นะคะ เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ขอให้เจอพระพุทธศาสนาอีก จะพูดยังไงก็ได้ในให้ทำนองอย่างนี้นะคะ เราจะได้กลับเข้ามาสู่ มัชฌิมาปฏิปทาต่อไปค่ะ ในส่วนตรงนี้มีท่านใดอยากจะร่วมสนทนาด้วยไหมคะ เรียนเชิญนะคะ ถ้ายังไม่มีขอต่อนะคะ ขอต่อ เพราะว่าเนื้อหาเยอะค่ะ เชิญอาจารย์ไปเชิญค่ะ
ครับตรงนี้ก็ให้ทราบนะครับว่ากำลังอธิบาย คาถาที่เป็นบทประพันธ์นะครับในในข้อห้าร้อยแปดสิบนะครับในตัวเข้มเนี่ย เป็นเป็นคาถา ทีนี้ท่านก็ยังขยายความในเรื่องของบทหน้าบทหลังในคาถานี้อยู่นะครับที่ว่าปฏิเสธสัตตวาทะกับอุเฉทวาทะแล้วก็ไป เชื่อมโยงกับไอ้ พวกมิจฉาทิฏฐิ อื่นนะครับที่ว่าอเหตุกะวาทะหรือวิสมะเหตุกะวาทะเป็นต้น ก็เป็นอันปฏิเสธทั้งหมดนะครับ ใน คำอธิบายต่อมานะครับ คำว่าและด้วยบท ด้วยบทหลัง เป็นต้น ความว่าอุเฉทวาทะกล่าวว่าตายแล้วสูญ นัตถิกาวาทะ กล่าวว่าอะไรอะไรไม่มีผลของบุญของบาปไม่มี อกิริยาวาทะกล่าวว่า ไม่เป็นอันทำคือไม่ คือทำอะไร ไม่เป็นกรรม ชื่อว่าถูกปัดออกไป เพราะความเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย ก็เพราะความพร้อมเพรียงแห่งปัจจัย เหตุนั้น จึงเป็นอันทรงแสดงความแย้งต่ออุเฉทวาทะเป็นต้นด้วยบท สมุปปาทะ ซึ่งส่องความเกิดขึ้นแห่งธรรมทั้งหลาย จึงอยู่ในธรรมทั้งหลาย เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้วแล้วเล่าเล่าด้วยอำนาจแห่งปัจจัยก่อน ก่อน อยู่ อุเฉทวาทะนัตถิกาวาทะและอกิริยาวาทะ จักมีแต่ไหนเล่านะครับอันนี้ก็ก็เป็นการขยายความถึงบทหลังที่ว่า สมุปปาทะนะครับที่ที่ คุณก็ก็แยกศัพท์ไปแล้วนะครับ สังอุปาทะ การเกิดขึ้นพร้อมนะครับ ซึ่ง ก็ปฏิเสธอุเฉท อุเฉทวาทะหรืออุเฉททิฏฐิหรือนัตถิกะทิฏฐิหรืออากาศอกิริยทิฏฐิทั้งหมดนั่นนะครับ มี อีกย่อหน้าหนึ่งนะครับคำว่าด้วยบททั้งสองเป็นต้นความว่าความถูกต้องคือ มัชฌิมาปฏิปทาวงเล็บว่าทางสายกลาง ความละเสียซึ่งวาทะผู้นั้นทำ ผู้นั้นได้รับผล วงเล็บว่าคือใครทำได้เรื่อยๆ ไปไม่จบสิ้น ความละเสียซึ่งวาทะว่าคนอื่นทำคนอื่นได้รับผล อย่างว่าแล้วว่าคือคนหนึ่งทำคนหนึ่งได้ ความไม่ยึดมั่นในภาษาท้องถิ่น ความไม่ล่วงไม่ล่วงเลยซึ่ง สมัญญา คือชื่อคนและสัตว์สิ่งของที่ชาวโลกเรียกกัน เรียกรู้กัน เป็นอันทรงแสดงด้วยคำว่าปฏิจจสมุปบาทหมดทั้งคำ เพราะธรรมนั้นนั้นเกิดขึ้นโดยไม่ตัดคือ ไม่เว้น ความสืบเนื่องกันกับความพร้อมเพรียงแห่ง ปัจจัยนั้นๆ นี้เป็นความหมายของคำ เพียงคำว่าปฏิจจสมุปบาทะเท่านั้น ครับนี่ก็เป็นการอธิบายศัพท์ตั้งแต่ หลายหน้ามาแล้วนะครับปฏิจจสมุปบาทนี่คือก็ค่อนข้าง ยืดยาวแต่เพื่อให้ความชัดเจนในในประโยชน์ของคำตรงนี้นะครับท่านก็พยายามอธิบายทั้งทั้งปฏิเสธความเห็นของเดรัจฉีหรือปฏิเสธความเห็นผิด ในในเรื่องของ พวกสัสตทิฏฐิอุเฉททิฏฐิเป็นต้นนะครับก็ แม้พยัญชนะเหล่านี้นะครับก็เป็นการปฏิเสธไปในตัวอยู่แล้วเหมือนกับแสดงขันธ์ธาตุอายตนะผู้นั้นนะครับ ก็เป็นการปฏิเสธ พวกสัตว์บุคคลอยู่แล้วเพราะว่านั่นคือเป็นการประกาศความจริงว่าเป็นเพียงขันธ์เป็นต้นครับ ครับเชิญหมอครับ
ค่ะสาธุค่ะ ก็สาระที่ได้รับจากพยัญชนะช่วงนี้นะคะ ก็คือท่านบอกเราว่าถ้าเรารู้จัก เหตุผลตามหลักของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เอ่อ อนัตตสัญญาก็จะเกิดขึ้นพร้อมกับที่เราเข้าใจปฏิจจสมุปบาท ก็เป็นอันดับอัตตสัญญาซึ่งเป็นอกุศลสัญญานะคะ หรือเป็นสัญญาวิปลาสที่เข้าใจผิดมานานแสนนานนะคะว่า เอ่อมีอัตตาตัวตนในตัวเราจริงๆ แต่พระพุทธศาสนาสอนเรื่องอนัตตานะคะ แต่อนัตตาที่พระผู้มีพระภาคทรงสอนนั้น เอ่อจะไม่ทรงพูดอนัตตาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีการอธิบายตามหลักปฏิจจสมุปบาทหรือเรื่องของปัจจัยนะคะ ดังนั้นการสอนของพระผู้มีพระภาคนั้นทรงสอนตามลำดับขั้น การแสดงธรรมก็ทรงแสดงตามลำดับของเหตุและผลนะคะ ถ้าผู้ที่ศึกษามาดีก็จะค่อยๆรับพระธรรมไป แล้วก็ จะมีความเข้าใจ ว่า ทำไมถึง ทรงแสดงว่า ไม่มีอัตตานะคะ อัตตาไม่มี อัตตาของเดียรถีย์ไม่มี เพราะว่าทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัยนะคะ เนื่องจากว่า สักกายทิฏฐินั้นแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือสัสสตทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีตัวตนอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวตนนั่นแหละ ไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะ กับ อัตตาอีกแบบหนึ่งก็คือมีตัวตนนั่นแหละ แต่มีแบบ ฉันมีมีฉันจริงๆอ่ะ แต่พอฉันตายแล้วก็คือจบอ่ะ ฉันไม่ไปเกิดใหม่แล้ว หรือว่าคนอื่นตายก็ไม่ไปเกิดใหม่แล้ว อันนี้ก็เป็นอัตตาแบบหนึ่งนะคะ แต่เป็นอัตตาแบบชนิดที่เรียกว่าเป็นอุเฉททิฏฐิ พอมาเข้าใจเรื่องของเหตุผลนะคะ ว่าถ้ายังไม่ดับอวิชชาหมด ไม่ดับตัณหาหมด ยังไงก็ต้องเกิดแน่ ถึงไม่อยากเกิดก็ต้องเกิดนะคะ เพราะว่าความเห็นผิดนั้นก็คิดคิดเอาเอง คิดไปได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้รับทราบนะคะ ว่าทำไมถึง พระพุทธศาสนาถึงสอนว่าสัพเพธัมมาอนัตตาตินั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นมีแต่เรื่องของอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขาร สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามรูป นามรูปเป็นปัจจัยแก่สลายตนะ สลายตนะเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ แบบนี้นะคะ เป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีใคร ไม่มีสัตว์บุคคล ไม่ ไม่ทรงไม่กล่าวโดย เอ่อ บุคคลเลย เวลาทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทนะคะ ก็พูดถึงเป็นเพียงสภาวธรรมที่ทำงานเป็นเหตุเป็นผลกันแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของนามธรรมรูปธรรมที่ละเอียดที่ไม่มีใครคิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับอัจฉริยะบุคคลทางโลกอะไรใดๆทั้งนั้นเทียบไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้มีท่านใดอยากจะสนทนาร่วมกันไหมคะ หรือมีคำถามอะไรไหมคะ เรียนเชิญนะคะ ถ้ายังไม่มีก็เชิญอาจารย์เชิญต่อค่ะ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เลยค่ะ
ครับต่อไปก็จะขยายความในในปฏิจจสมุปบาทแล้วนะครับคือที่ผ่านมาเป็นการอธิบายศัพท์แต่ทีนี้จะเข้าถึงรายละเอียดในห้าร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับส่วนว่าแบบที่พระผู้มีพระภาคเมื่อทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทได้ทรงวางไว้โดยในว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาเป็นต้นนี้ใดบัณฑิตเมื่อจะทำสังวรณาความแบบที่ทรงวางไว้นั้นลงสู่วิภัชวาทีแล้วไม่กล่าวตู่อาจารย์ทั้งหลายไม่ดิ่งลงสู่สกสมัยวงเล็บคือไม่ยึดแต่ความรู้ของฝ่ายตนวงเล็บปิดไม่ขึ้นคร่อมปรสมัยคือในวงเล็บว่าคือความไม่ข่มขี่ความรู้ฝ่ายอื่นวงเล็บปิดไม่ค้านพระสูตรอนุโลมพระวินัยมองดูมหาประเทศไว้ชี้ข้อธรรมวงเล็บพระบาลีได้ถูกต้องถือเอาธรรมถือเอาอรรถคือความอธิบายแห่งบาลีได้ไม่ผิดยักเยื้องอรรถะนั้นนั่นแหละอธิบายไปโดยบรรยายอื่นอีกก็ได้ดังนี้จึงควรทำอรรถสังวรณาได้อันหนึ่งเล่าโดยปกติอรรถสังวรณา แห่งปฏิจจสมุปบาทก็ทำได้ยากอยู่แล้วดังโบราณอาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่าธรรมสี่ประการคือสัตยะสัตวะปฏิสนธิและปัจจยการนี่แหละเป็นธรรมที่เห็นได้ยากทั้งยากที่จะแสดงด้วย ก็ จะเริ่มอธิบายแล้วนะครับและท่านก็ปรารภว่าคือจริงเป็น เป็นการอธิบายที่ ที่ คือจริงๆก็เป็นเรื่องยากนะครับ ซึ่งในในตรงนี้คำว่าสัตยะนี่นะครับ คำสี่ประการสัตยะสัตวะปฏิสนธิและปัจจยการ ในในบาลีในในหนังสือของพระอาจารย์ภิกษุรูปหนึ่งท่านใช้คำว่าสัจจะนะครับ แต่ในในที่นี้เป็น มันไม่ใช่ภาษาบาลีนะครับสัตยะ แล้วก็มีสัตวะ บาลีคือสัจจังสัตโตปฏิสนธิปัจจยา การเมวจะนะครับ ก็คือ สัตยะ ตัวนี้นะครับหมายถึงสัจจังนั่นเองสัจจะนะครับ ครับตัวนี้จะ คุณหมอจะสนทนาแบ่งปันก่อนไหมครับก่อนที่จะไปใน ข้อต่อไป
ยากที่มีใครจะเข้าใจนะคะ ต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคว่าใน สามสิบเอ็ด ภพภูมินั้น ภูมิไหนเกิดด้วยอเหตุกะปฏิสนธิก็คืออบายทั้งสี่นั่นเองนะคะ นรกเปรตนรก เอ่อ เอ่อ นรกเปรตอสุรกาย แล้วก็สัตว์เดรัจฉาน ปฏิสนธิด้วยจิตชนิดเดียวกันคือ อุเบกขาสันติรณะอกุศลวิบากจิตนะคะ นำเกิดในสี่ภูมิขึ้นอยู่กับกรรมใดกรรมหนึ่งที่เป็นชนกกรรมนำเหวี่ยงเหวี่ยงให้ เอ่อ ไปปฏิสนธิจิตในภพภูมิใดนะคะ ก็เป็นเรื่องยากต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคทรงแสดงค่ะ ปัจจัยการนี้แน่นอนเลย ก็ไม่มีคนนอกศาสนาไม่มีทางรู้นะคะ สัจจะก็โดยเฉพาะ เอ่อ สัจจะก็แบ่งออกเป็นสองใช่ไหมคะ สมมุติสัจจะ กับ ปรมัตถสัจจะนะคะ หรือว่าอริยสัจจะพวกนี้ก็ต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคค่ะ สัตวบัญญัติถ้าจะให้ตีความเข้าใจว่าทำไมยากนะคะ ก็คือ คือสัตตาวาสเก้าหรือสามสิบเอ็ดภพภูมิที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงโดยคำมีประการต่างๆนะคะ เข้าใจว่าก่อนที่จะมีก่อนที่ยังไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เนี่ยไม่มีใครรู้จักสามสิบเอ็ดภพภูมิแน่เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ท่านก็เลยพูดถึงว่าสัตวบัญญัติก็เป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นธรรมที่เห็นได้ยากแสดงได้แสนยากต้องอาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นค่ะ อ่ะ หมดเวลาพอดีนะคะ มีท่านใดอยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมไหมคะ ในช่วงที่หมดเวลาพบกันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาต
ราสุโมกเชิญค่ะ
เออ จะแบ่งปันเรื่องคุณจุง ให้ข้อมูลไว้เมื่อวานนี้ เออ อยู่ใน ปฏิสัมภิทามรรค มหาวรรคญาณกถา ในเรื่องของธรรมทิฏฐิญาณนิเทศ แล้วก็ไปดูที่ เอ่อ ไปดูที่ อรรถกถา อยู่ตอนท้ายๆของ ของธรรมทิฏฐิ นิเทศนั้น ครับ แบ่งแบ่งปันเท่านี้
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ คุณอาสุโมก ธรรมทิฏฐิญาณะก็คือเป็นเรื่องของปัจจยปริคหายานะนั่นเองนะคะ หรือว่ากังขาวิตรณาวิสุทธิ ก็แน่นอนนะคะ ปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของปัจจยธรรม เป็นปัจจยปริคหายานะ ก็ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อยู่ในธรรมทิติญาณะ ญาณกถาของปฏิสัมภิทามรรค รจนาโดยพระสารีบุตรเถระค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าต้องดูต้องต้องไปดูในอรรถกถานะฮะในในตัวในตัวนิเทศเขาเขาแท้ๆเนี่ยไม่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลย
ค่ะ สาธุค่ะ ก็อาจจะเป็น เอ่อ ในอรรถกถาก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่า เอ่อ อรรถกถาที่ ที่เขียนของปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยอาจจะเป็นพระพุทธโฆษาจารย์หรือเปล่าที่รจนาคัมภีร์ปฏิสัมภิทา เอ้ย เอ่อ คัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยค่ะ ท่านก็เลย ท่านก็เลยจะมีคำอธิบายที่ค่อนข้างที่จะสนับสนุนกันนะคะ มีท่านใดอยากจะแบ่งปันอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ช่วงท้าย ถ้าไม่มีก็ขอปิดการสนทนาธรรมนะคะ แยกย้ายกันพักผ่อนนะคะ ขออนุโมทนาทั้ง สิบหก ท่านที่ร่วมฟังการสนทนาธรรมนะคะ เรียนเชิญพี่ขุนช่วยสวดมนต์ปิดรายการด้วยค่ะ
โอเคนะครับก็วันนี้ก็
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ ลาพระนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิโอเคครับสาธุสาธุสาธุ